ครับผมก็พามาเบิ่งหมากมอนใหญ่นะครับเนาะ หมากแบล็คเบอร์รี่ครับ นี่ครับ หน่วยคือบักมอนนะครับ แต่มันหน่วยใหญ่นะครับเนาะ ยามบ่ทันสุกมันก็สิเขียวๆจั่งซี้นะครับเนาะ แต่ว่าพอมันสิเริ่มสุกมันก็สิเป็นแดงๆ มันสิมีสามสีครับ สุกเต็มที่ก็สิออกดำครับ เขาเอิ้นหมากแบล็คเบอร์รี่นะครับเนาะ นี่ครับหมากมอนใหญ่ มันก็สิดกๆแหน่ครับ นี่ครับ มีแดงเขียวดำนะครับเนาะ นี่ครับ มอนใหญ่นะครับเนาะ บ้านเฮาเอิ้นหมากมอน นี่ครับ หมากแบล็คเบอร์รี่นะครับเนาะ นะครับ แถวยาวๆสุดไปเลยครับ ครับ เบิ่งใกล้ๆครับ หมากมอนใหญ่นะครับเนาะ ครับ หมากแบล็คเบอร์รี่นะครับเนาะ ครับ หน่วยใหญ่ๆโคลูคิลีนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็บ่ทันได้สุกดี อันนี้ก็เขียวๆอยู่ คือว่าบ่ทันได้ใกล้นะครับ ถ้ามันใกล้แล้วมันก็สิออกแดงๆนะครับเนาะ แบล็คเบอร์รี่ครับ มอนใหญ่นะครับ หน่วยใหญ่ครับ หน่วยใหญ่โคโลเคเลนะครับเนาะ เบิ่งกันใกล้ๆ มันก็ลีอยู่ใต้ใบนะครับ ต้นนี้บ่เป็นหนามนะครับเด้อ แบล็คเบอร์รี่นี่บ่มีหนามครับ ครับ หน่วยใหญ่ๆดกๆครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่โคโลเคเล ใหญ่กว่านิ้วโป้งนะครับ นะครับ ใหญ่ครับ รสชาตินะบ่ครับ คันมันสุกใหญ่ๆก็ คันมันสุกดีๆก็มันสิออกหวานๆครับ แต่ถ้าสุกบ่แท้มันก็สิออกรสเปรี้ยวจักหน่อยครับ อมเปรี้ยวนะครับเนาะ ตรงนี้ครับ เหลียวไปครับ ครับ แดงครึ่งเต็มนะครับ มันใกล้จะสุกแล้วนะครับเนาะ ที่มันสุกแล้วก็สีดำๆสิครับ ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเนาะ